พาทุกคนไปเที่ยวงานนะคะ เป็นปาร์ตี้รอบกองไฟของเมืองเรานะคะ แต่ละเมืองเขาก็จะมีการจัดแบบนี้นะคะ แล้วแต่รัฐ อ่า เขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่ที่อำเภอไหนจะจัดเนาะ งานนี้เขาเรียกว่า Osterfeuer นะคะ ในภาษาเยอรมันเนาะ ก็แปลว่า Ostern หรือ Easter นะคะ แล้วก็ Feuer ก็ไฟ จะมีทุกๆปีนะคะ ในช่วง อ่า เทศกาลอีสเตอร์เนี่ยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ครู Ning กับนายช่างนะคะ มาด้วยกัน เพราะว่าเราจะชอบกลับเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ใกล้สงกรานต์เนาะ ก็เลยไม่ได้มา แล้วก็ช่วงโควิดก็ไม่ได้จัดนะคะ นี่ก็เป็นบัตรนะคะ ที่เข้ามาเราจะกินหรือดื่มอะไรก็มาซื้อบัตรนี้นะคะ ราคาก็มีให้นะคะ อันนี้ ยี่สิบ ยูโรก็ประมาณเกือบ แปดร้อย บาทนะคะ เราก็ได้เครื่องดื่มมานะคะ เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็เป็นพนักงานดับเพลิงเนี่ยแหละค่ะทุกคนที่จัดเทศกาลนี้นะคะ ดังนั้นตรงเครื่องดื่มหรือไม่ก็ตรงที่มี Bratwurst นะคะ หรือว่า อ่า Pommes หรือมันฝรั่งทอดนะคะ นี่เจ้าเด็กดื้อ ก็จะเป็นพนักงานของดับเพลิงนะคะ เขาเป็นคนขายคน อ่า เก็บเงินอะไรเนี่ยนะคะ เรามาถึงก็ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มได้นะคะ เขาก็รอให้มืดๆนิดๆนะคะ ก็จะเริ่มจุดไฟนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่คือสถานที่หรือที่ทำงานของหน่วยดับเพลิงของเมืองเรานะคะ ก็เลยมีทั้ง <laughs> อ่ารถดับเพลิงจอดรอพนักงานดับเพลิงทุกอย่างพร้อมนะคะที่จะ อ่า รักษาความสะดวกนะคะ แล้วก็เวลามีอะไรเนาะเกิดเหตุอะไรเขาก็ดูแลได้ทันท่วงทีค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็จุดเริ่มจุดไฟแล้วนะคะ ทุกคนก็แต่ก่อนนี้เป็นแค่กระบะเหล็กนะคะ ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ก่อกองไฟขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เริ่มเมื่อปีที่แล้วนะคะ เพื่อนบอกมาปีที่แล้วเนี่ยก่อกองไฟขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็ปีนี้ก็จัดใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีเครื่องดื่มมี เอ่อ ดนตรีนะคะ ทุกคน พ่อแม่ก็จะพาลูกๆหลานๆนะคะ มาสนุกสนานกันนะคะ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็มาร่วมกัน ปกติแล้วเมืองครูเหน่งเนี่ย ถ้าโดยที่ไม่ได้มีงานอะไรก็จะเงียบมากๆเลยนะคะ โดยที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เวลาคุณเหน่งเดินไปซื้อของอะไรนะคะ นี่เป็นงานเทศกาลนะคะ ก็เลยมีคนเยอะมากนะคะ คนในเมืองก็จะมารวมกันนะคะ นายช่างก็จะรู้จักเยอะนะคะ เพราะว่าเธอเกิดที่นี่เนาะ พูดถึงนะคะที่เยอรมันเนี่ย การก่อกองไฟหรือจุดไฟนะคะ เขาจะต้องได้รับอนุญาตก่อนนะคะ ไม่ให้จุดโดยเฉพาะการเนาะ ไม่ให้จุดเอง เวลาเกิดไฟควันขโมงโฉงเฉงนะคะ ดับเพลิงก็จะวิ่งปรูดปราดมาทันทีนะคะ บางทีเราจะต้องจ่ายเสียเงินให้เขาโดนค่าปรับนะคะ เขาห้ามจุดไฟ ดังนั้นเวลาจะก่อกองไฟอะไรใหญ่ๆนะคะ ก็ต้อง ได้รับอนุญาตก่อนนะคะ หรือว่าใหญ่ขนาดนี้เขาก็ไม่ให้จัดนะคะ เขาก็ไม่ให้ก่อเนาะไม่ให้แบบว่าจุดเผาไฟอะไรง่าย ๆนะคะเมืองใหญ่แล้วนะคะเขาก็ไม่ให้ทำเลยนะคะแต่ก็อันนี้เมืองครูหนิงนะจะเป็นนอกเมืองนะคะ
ยิ่งในเมือง
ก็เลยแบบว่า
บ้านเรือน
ก็ไม่ได้ติดกันมากนะคะก็จุดไฟนิดๆหน่อยๆก็พอได้อยู่นะคะ อันนี้ก็หิวนะคะ ก็มี Bratwurst นะคะ หรือไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็มันฝรั่งทอดนะคะ บริการขายนะคะ ทุกคนไม่ว่างานเทศกาลไหนนะคะ ก็จะต้องมี Bratwurst หรือไส้กรอกย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ Pommes หรือมันฝรั่งนะคะ ขายตลอดเวลานะคะ ทุกคนใครมาเที่ยวเยอรมันก็อย่าลืมมาชิมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกไปด้วยกันนะคะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ Tschüss.